ตอนคุณเผาไปทำงาน ท่านเจ้าคุณหลับ คุณเผาฝากบอกท่านเจ้าคุณว่าจะเข้ากรมสามสี่วัน และจะรีบกลับมาหานะเจ้าคะ
รับประทานยาก่อนนะเจ้าคะ จะได้หายเร็วๆ
ขอบใจมากนะ อิ่ม แก้ว แต่ อย่ามาเสียเวลากับคนอย่างฉันเลย
อย่าพูดอย่างนี้อีกนะเจ้าคะ ท่านเจ้าคุณจะต้องหายเจ้าค่ะ
ฉันรู้ ว่าฉัน ไม่มีทางหายหรอก แต่มันก็สมควรละ ที่คนเลวๆแบบฉัน จะต้องได้รับผลกรรมแบบนี้ ฉัน ขอโทษ ฉันขอโทษนะอิม ฉันขอโทษ นะแก้ว ที่ฉันทำให้พวกเธอ ลำบากมาตลอด
ไม่เลยเจ้าค่ะ ดิฉันเต็มใจดูแลท่านเจ้าคุณนะเจ้าค่ะ
อย่ากังวลไปเลยนะเจ้าคะ แก้วเชื่อว่า สักวัน เจ้าคุณพ่อ จะต้องหายดี
แก้ว หนู หนูยอมรับแล้วว่าพ่อเป็นพ่อของหนู พ่อดีใจจัง
อภัยให้แก้วด้วยนะเจ้าค่ะ ในสิ่งที่ลูกได้ล่วงเกินเจ้าคุณพ่อไป
ไม่เป็นไรเลยลูก พ่อไม่เคยถือโกรธ ไม่เคยโกรธลูกของพ่อแม้แต่ครั้งเดียว ตรงกันข้าม พ่อ พ่อรู้สึกบาป พ่อรู้สึกผิดมาก ที่พ่อไม่เคยดูแลลูกของพ่อเลย พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษ พ่อรักลูกนะ
แก้วรักเจ้าคุณพ่อนะเจ้าคะ เจ้าคุณพ่อจะต้องหายดีให้ได้นะเจ้าคะ รับปากกับแก้วนะเจ้าคะ เจ้าคุณพ่อจะต้องหาย
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ